เรื่องของการตรวจสอบโครงการเสาไฟฟ้าประติมากรรมกันบ้างนะคะ ล่าสุดค่ะ ปปช.ได้ลงตรวจสอบโครงการนี้นะคะ ที่จังหวัดสตูลพบว่าใช้งบประมาณในการพัฒนากว่า ห้าสิบ ล้านบาทค่ะ นายธนกฤษ เลิศวิริยะวรางกูล ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.จังหวัดสตูลนะคะ พร้อมกับเจ้าหน้าที่ป้องกันการทุจริตและนายกเทศมนตรีเมืองสตูล เข้าตรวจสอบโครงการเสาไฟฟ้าส่องสว่างประติมากรรมรูปเรือสำเภาแบบนี้ในหน้าจอนะคะ ก็จะตั้งอยู่บริเวณโครงการถนนวอล์กเวย์ตลาดสดเทศบาลเมืองสตูลตำบลพิมาน หลังจากมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทางสังคมออนไลน์นะคะถึงความ ถึงความเหมาะสมนะว่าเอ๊ะมันคุ้มค่ากับงบประมาณที่ตั้งไปหรือเปล่า ผู้อำนวยการปปช.เปิดเผยแบบนี้ค่ะว่าจากการตรวจสอบพบว่าเป็นโครงการของจังหวัดสตูลที่สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ใช้งบประมาณในการก่อสร้างเกือบ ห้าสิบ ล้านบาท เมื่อปรากฏเป็นข่าวทางปปช.ก็ต้องมาตรวจสอบนะคะว่าการใช้จ่ายงบประมาณเป็นอย่างไรบ้างเพราะโครงการลักษณะนี้อย่างที่เราทราบกันดีค่ะคุณผู้ชมไม่มีราคากลางซึ่งเนี่ยแหละค่ะเป็นช่องโหว่ทางกฎหมายที่ยังไม่มีหลักเกณฑ์บังคับใช้ทำให้มีช่องว่างที่จะใช้ดุลยพินิจในการจัดซื้อจัดจ้างนะคะซึ่งทางปปช.เองก็ต้องบอกตามตรงนะคะบอกว่าก็ต้องดูตามภาพรวมนะคะว่าโครงการที่ทำมาตอบสนองตามวัตถุประสงค์หรือไม่ ส่วนกรณีที่ชาวบ้านกังวลว่าราคาประติมากรรมนะคะเสาไฟฟ้าเนี่ยสูงเกินไปหรือเปล่าต้องนำเรื่องนี้เสนอไปยังกระทรวงให้แก้กฎหมายบางข้อเพื่ออุดช่องโหว่ที่อาจจะทำให้เกิดการทุจริตกันได้ ทางฝากฝั่งของนายวิเชียรตันติอาภรณ์นายกเทศมนตรีเมืองสตูลเปิดเผยค่ะว่าโครงการนี้เป็นโครงการของจังหวัดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ใช้งบประมาณพัฒนานะคะเกือบ ห้าสิบ ล้านบาท สร้างเสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จังหวัดมอบให้กับเทศบาลเป็นผู้ดูแลคือเรื่องนี้ก็สื่อสังคมออนไลน์เป็นผู้ขับเคลื่อนนะคะชาวบ้านเขาสงสัยมาตั้งนานแล้วแหละเอ๊ะมันคุ้มค่าหรือเปล่านะ
ครับ อืม
งบประมาณพัฒนาจังหวัด ห้าสิบ ล้านบาทค่ะเยอะนะคะ
ใช่ ใช่ อะไรที่เป็นช่องโหว่แล้วสามารถที่จะแก้ไขได้เนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่แค่เฉพาะที่สตูลจุดนี้อย่างเดียวเท่านั้นนะฮะอย่างที่เราเคยนำเสนอเนี่ยเสาไฟประติมากรรมเนี่ยมีมีหลายจุดมีหลายพื้นที่ที่อยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบก็อยากให้แก้ไขจะได้ไม่มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะฮะ
ค่ะ หลายที่ค่ะ ค่ะ